เกลือกบก่อน ให้อาหารกบก่อน เริ่มต้น กระช่างแรก ซื้อ ลูกหวกมา โลหนึ่ง 200แล้วก็ได้2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ใหญ่สันนี้ คักขนาดเลย 2 อาทิตย์เต็มเมื่อวานนี้ วันนี้ก็วันอังคาร ไปซื้อวันจันทร์
มีก็ต้อง
ทำไมนะ
นะ
ยังไม่มีคนติดตามพ่อ อย่างน้อยพ่อก็ยังมีฟิล์มติดตามพ่อ
แต่ไรซ่องฟรีพี่ก็ต้องติดตามตัวเอง
<laughs> ฟิล์มยังมีคนติดตามป่ะ FC ป่ะ ยังมีเยอะไหม
เป็นร้อยร้อยล้านละ
เวลาแก ฟิล์มทำคลิปทำไมต้องนอนทำไม่ตั้งใจทำ
ถ้ามันไม่สนุกดีพิมติดเตียง
ต้องนั่งตั้งใจทำดิลูกถ้าจะให้คนมีคนติดตาม
มี ขนาดฟิล์มมีเห็นคนนั้นอ่ะเขาว่านอนทำได้เป็นร้อยล้านวิว
เขาดังแล้วเขาก็ทำได้อะลูก
ไม่ นั่นคลิปแรกของเขาเลย
ฮะ
คลิปแรกของเขาเลยขอนอนทำ100 ล้านวิว
เดี๋ยว
นั่นคลิปแรกเลย
เขาหลอกเปล่า
บอกอะไร
หลอกเราเนี่ย
เขาอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เอาอันนี้มาจากไหนวะ เพราะอันนี้มาจากไหนอะ
ไหน ไหน
ไอตัวเนี้ยมันมาจากไหนอะมันโหดมาก
โอ้ย ไม่รู้หรอก